ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามีอาหารสำหรับคนที่เป็นเบาหวานทานได้ กับอะไรที่คนเป็นเบาหวานไม่ควรทานมาฝากคุณผู้ชม วันนี้ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอมีพูดถูกใช่ไหมว่า
ใช่
คนเป็นเบาหวานจริงๆทานไม่ได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่มันจะต้องทำไงให้กินให้มัน มีน้ำตาลน้อยๆนะ
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงสารที่เป็นของไม่ดีโปรตีนไม่ดี
อืม
ก็หลักการก็คืออย่ากินหวาน
ค่ะ
อย่ากินมันอย่ากินทอดของเหล่านี้มันจะทำให้เบาหวานเราแย่ลงนะ
อืม
แต่ที่แย่ลงก็คือทำให้น้ำตาลเราเนี่ยขึ้น
ค่ะ
แต่นี่ถ้าจะให้มันดีก็คือกินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นขึ้นช้าๆอย่างเช่นอันที่หนึ่งเลยก็คือพวกแป้งเนี่ยนะ มันต้องกินแป้งไม่งั้นอยู่ไม่ได้ก็คนเป็นเบาหวานนี่แนะนำเลยต้องกินข้าวกล้อง
มีประโยชน์ยังไงบ้างคุณหมอ
ก็คือมันจะกินเข้าไปแล้วมันจะค่อยๆย่อยน้ำตาลมันจะค่อยๆเข้าสู่เส้นเลือด
อืม
ก็จะทำให้น้ำตาลไม่กระฉูดนะ
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องข้าวซ้อมมือที่มีแป้งมีไขมันสูงก็เช่นข้าวโพดก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากข้าวกล้อง หรือบุกเนี่ยพวกนี้จะมีเส้นใยสูงเป็นแป้งที่มันย่อยช้าดูดซึมช้าธัญพืชเป็นตัวอย่างถ้ารวมทั้งถ้าเป็นขนมปังก็ต้องขอเป็นขนมปังโฮลวีต
อืม ค่ะ อันนี้ทานได้ อืม
มันก็จะย่อยช้าดูดซึมช้าอันนี้แป้งนะฮะอันที่สองคือโปรตีนดี
โปรตีนดีอะไรคะคุณหมอ
เช่น โปรตีนจากเต้าหู้เนี่ย
เต้าหู้ทานได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่เอาเต้าหู้ทอดเอาเต้าหู้แบบต้มหรือว่าไข่เนี่ยพวกนี้
ไข่ อันนี้ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเนี่ยพวกนี้จะเป็นโปรตีนที่ดีไข่ต้ม
ค่ะ ค่ะ
หรือเอาเต้าหู้ไปทำต้มจืดนะ
ต้มจืด
พวกนี้เป็นโปรตีนที่ดีทั้งสิ้นก็คือว่าโปรตีนที่ไม่ก่อให้เกิดการมีไขมันแทรกก็เพราะว่าถ้าเรากินที่มันโปรตีนมีไขมันแทรกถึงเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะทำให้ร่างกายเราได้ไขมันเกินก็ทำให้ น้ำตาลขึ้นนะฮะ
ไม่ดีต่อร่างกาย
ไม่มีถั่วต่างๆนี่เป็นโปรตีนที่ดีเนี่ยอันนี้เป็นโปรตีนที่ดี
ตระกูลถั่วนะคะ
แต่ถั่วทั้งหลายเนี่ยนะถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงมาก
ค่ะ
พอมีโปรตีนสูงเนี่ยมันก็ จะทำให้ร่างกายเราใช้พลังงานจากโปรตีนด้วยแต่ถ้าเรากินถั่วไปมันจะอยู่ท้องแล้วเป็นแหล่งพลังงานเพิ่มเติมโดยไม่ต้องกินน้ำตาลนะ
ค่ะ
โอเคในถั่วทุกชนิดนะ
นี่ มีประโยชน์นะคะ
เป็นโปรตีนที่ดีนะ
ค่ะ
เอาว่าอาหารที่เป็นโปรตีนทั้งหลายเนี่ย
ทานได้
เราต้องต้มอบนึ่งย่างรวมทั้ง
ค่ะ
ที่เราจะกินอื่นๆด้วยอย่างเช่นผักผลไม้อันที่สามนะ
ค่ะคุณหมอ
ผักผลไม้ก็ต้องไม่เอาผัก หรือผลไม้ที่มีแป้งสูงนะ
อืม
เช่นผักก็เช่นคะน้าผักบุ้งกะเพรากวางตุ้งพวกนี้ไม่มีแป้งมาก แต่ถ้าเป็นพวกมีแป้งมากบ้างนะ ก็จะ ต้องกินพอสมควรไม่มาก เช่นมันสำปะหลังนี่แป้งเยอะนะ
ค่ะ
มันเทศอันนี้กินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะ
ค่ะ
หรือเรียกพวกที่หัวใหญ่ๆนะ
ค่ะคุณหมอนี่เหรอ
ยังพอได้ถ้าหิว
อันนี้
ถ้าจะ จากอันเนี้ยพวกผักเนี่ย ผักใบเขียวต้มอย่างเดียวเลยเนี่ย
ต้มนะคะ บรอกโคลีค่ะ
บรอกโคลีถั่ว อันนี้
ข้าวโพดอันนี้คือกระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบ แล้วก็อันนี้มะระขี้นก
มะระ ค่ะเห็ดเข็มทอง
พวกนี้เขาต้มนึ่งเอาทั้งนั้นไม่ต้องไปทอดนะไม่ต้องใส่กะทิ
อันนี้อร่อย
อร่อย
ค่ะ
หรือว่าจะใส่น้ำสลัดก็ได้ผมก็ชอบกินกับน้ำสลัดเปรี้ยวๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้มีชีสมีรสชาติบ้างนะฮะ
เติมรสชาติเข้าไป
รวมทั้งผลไม้ก็ขอเป็นผลไม้ที่ไม่หวาน
ไม่หวานมาก
เช่นอะไรบ้างไม่หวาน
กล้วยน้ำว้าต้องพระเอกเลยไหมคะ
กล้วยน้ำว้า
<laughs>
ฝรั่ง
ฝรั่ง
แก้วมังกร
ค่ะคุณหมอ
ส้มโอเมื่อวานนี้ก็ได้กินส้มโอ ของที่มันออกหวานน้อยๆแต่ก็หลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ ทุเรียน
ทุเรียน มะม่วงสุกหลีกเลี่ยงจะกินคำเดียวพอ
ค่ะ
แล้วบางลูกมันก็หวานหวานอย่างวันนี้กินไปลูกหนึ่งหวานหวานไม่กล้ากินหมด
คือทานได้แต่อย่าเยอะอย่ามาก
อย่าว่าง
ค่ะคุณหมอ
แล้วของว่างขนมเนี่ย
คุณหมอคือหลายคนก็บอกว่า
หลีกเลี่ยงเลยนะเนี่ย
ทานได้ไหมทานได้ไหม
ฝอยทองทองหยิบทองหยอดขนมไทยเนี่ยมันหวานแสบคอเนี่ยคนเบาหวานนี่ห้ามกินเลยนะ
ถ้าจะทานของว่างสำหรับคนเป็นเบาหวานควรทานอะไรคุณหมอ
ตาลขึ้นเลย ก็เอางี้เอาของที่ไม่ทอดไม่ใส่หวานเยอะนะ
อ่า
เช่นถั่วเนี่ยถั่ว
ถั่วได้
ผมก็จะเอาถั่วนี้ไว้ในรถนะใส่กระปุกไว้แล้วหิวจัดก็ของว่าง
ธัญพืช
หรือไม่ก็พวกผลไม้แห้งที่ไม่หวานนะ
อ่า ค่ะ
หรือเป็นซอยเกิดโยเกิร์ต
อืม
พวกเหล่านี้ก็เป็นของที่ไม่หวานโดยเฉพาะถ้าเอาโยเกิร์ต original ไม่ต้องไปเติม พวกแยมต่างๆมากมายนะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นข้าวตังหน้าหมูก็อย่าใส่น้ำตาลเยอะ พวก ธัญพืชที่ ทำมาให้เรากินอ่ะที่ไม่หวานเนี่ยในรูปแบบแปรรูปเยอะแยะนะแล้วอร่อยด้วย
ที่เป็นแท่งเป็นอะไรแล้วแต่เลยค่ะคุณหมอ
ครับได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะกินสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะ
คือกินได้ทานได
แล้วก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วน้ำตาลลดลงด้วยนะกินไปเถอะไม่เป็นไร
้ ค่ะ อันนี้คือ checklist เรื่องของดีของมีประโยชน์แล้วฝั่งนี้บ้างค่ะคุณหมอ
ฝั่งนี้ไม่ควรกินนะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกข้าวขาว
<laughs> อืม
ขนมปังขาว
ค่ะ
ข้าวเหนียวแต่ว่ากินได้แต่อย่ากินเยอะกินไปเท่ากับข้าวเนี่ยมันจะได้ปริมาณของกลูโคสสูงกว่า
อืม
ข้าวมันไก่ชอบไหม
อร่อยคุณหมอยิ่งคู่กับน้ำจิ้มมีกระเทียมนิดนึงพริกด้วยโอ้โหอร่อย
<laughs> ข้าวขาหมูเนี่ยไขมันสูงแล้วก็เบาหวานตามมา
ต้องงดนะคะเลี่ยงนะคะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนี่ยก็มีแป้งที่ผ่านกระบวนการเยอะมาก
โอ้โห
หลีกเลี่ยงทำกินน้อยๆอย่ากินเยอะ
มันผ่านกระบวนการแปรรูป
ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวจากข้าวกล้อง
อ่าเลือกเส้น
อันนี้เรา มันหายากนะเดี๋ยวนี้ข้าวกล้อง
ใช่ค่ะคุณหมอ
เรากินให้มันน้อยลงหน่อยแล้วกัน
อ่ะกินได้แต่อย่าบ่อย
แล้วก็ พวกเค้กทั้งหลายอ่ะโอ้อันตรายมาก
มันมีไขมันทรานส์ด้วยนะคุณหมอ
ก็ไขมันทรานด้วยขอเครื่องดื่มล่ะ
เครื่องดื่มอย่างแรกที่มี่คิดว่าต้องงดก็คือแอลกอฮอล์ก่อน
ใช่
แล้วก็พวกเมนูหวาน
เออ ชาไข่มุก
โอ้โหคุณหมอมันดึบๆมันอร่อยมันได้เคี้ยวอ่ะ
มันไม่ใช่ไข่มุกอะไรหรอกมันเป็นแป
มันคือ้แป้ง
งที่มัน อยู่ในน้ำเชื่อม
ค่ะ
กาแฟเย็นชาดำเย็นโอ้โหชาเย็นเนี่ยตัวสำคัญเลยไปสั่งได้ก็บอกว่า หวานน้อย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 ของน้อยน้อย
ค่ะหวานน้อย
อย่างนี้ได้ ก็พอได้
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะคุณหมอเนาะ
ได้ แต่เขา 10%
ค่ะ
น้องน้ำจิ้มเนี่ย น้องมี่รู้ไหมน้ำจิ้มเนี่ยไก่เนี่ยมันหวานขนาดไหน
มันหวานนะคุณหมอคือความพิเศษของน้ำจิ้มไก่คือมันทานกับอะไรเมนูไหนมันก็เหมือนเข้ากัน
โอ้ย
มันมีความกลมกล่อมของความหวานหวาน
มันเป็นหวานหวานกับ
มีพริกด้วยนิด
พริกนิดๆแล้วก็มีกระเทียมดองเนี่ย
ๆมันเป็นน้ำเชื่อมนะคุณหมอใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ได้เลยอย่าไม่ควรกินนะถ้าเราจะจิ้มไก่ย่างเนี่ยจิ้มแจ่วดีกว่า
ค่ะ จิ้มแจ่วกว่า
แจ่วแล้วมันก็มีผงชูรสหน่อยถ้าไม่จิ้มได้ดีที่สุดนะ
ก็คือทานกับ เปล่าๆไปเลยนะคะ
แล้วพวกนี้ของแปรรูปทั้งหลายเนี่ยนะโอ้โห
ของทอดด้านโน้นคุณหมอ
ของแปรรูปเนี่ยของทอด
ของโปรดของแปรรูปของโปรด
ไส้กรอกพวกนี้ไม่เอาหมดเลยเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่อง กระบวนการกลไกการเผาผลาญในร่างกายเราจะแย่ไปหมดเลยเพราะได้ไขมันทานได้น้ำมันแย่การทำงานของ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตกลูโคสในร่างกายนี่เสียสภาพไปเลย
ถ้าร่างกายเรา
พังไปเลยก็เลยเบาหวานก็จะแย่ลงด้วย
คุณหมอสิ่งที่คุณหมอนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นเบาหวานคุณหลีกเลี่ยงคุณหมอมีคำแนะนำเพิ่มเติมช่วงท้ายนี้เรื่องของการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
คือนอกจากอาหารและคนเป็นเบาหวานนี่นะ มันต้องอารมณ์ดี
อารมณ์ด
รู้จักหัวีเราะดูหนังขำๆบ้าง
ค่ะ
วิดีโอสนุกสนุกบ้าง
อย่าไปเครียดเนาะ
อย่าไปเครียด
อืม
บางคนบอกโอ้ก็ทำดีทุกหมดแล้วน้ำตาไม่ลงเลยก็คุณเครียดอยู่เนี่ยไม่ได้เลยนะแล้วออกกำลังกายก็ไม่ออกน้ำก็ไม่ค่อยดื่มพอเนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องมาด้วยกันหลายๆอย่างแต่ว่าเรื่องอาหารนี่จะเป็นเรื่องหลัก
ค่ะ
อันหนึ่งคู่กับเรื่องอารมณ์
อืม ค่ะ
ถ้าเราดูแลอาหารอารมณ์ดี2อเนี่ยเบาหวานจะเบาลงได้เร็ว
แล้วก็อย่าลืมอีกอหนึ่งที่คุณหมอเคยย้ำเสมอคือออกกำลังกายด้วยนะคะคุณหมอคะ
ใช่อย่างถูกต้องเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเคล็ดลับนี้จริงๆแล้วสำหรับใครที่เป็นเบาหวานไม่ว่ามีประโยชน์มากๆรวมถึงใครที่ฟังรายการคุณหมอแล้วไปบอกต่อคนที่เรารักก็จะสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง